สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หก
มาวัดหลวงปู่เวิน
ผู้ที่ถวายสิ่งของจตุปัจจัยเครื่องเลยทำไม่ต้องรับบัตรคิวให้มาครับถวายตรงนี้ครับ เชิญครับสามหนึ่งสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์สีเหลืองนะครับบัตรคิวสีเหลืองดูกันนะครับดูคนข้างๆ แบ่งๆกันไปครับ มาเป็นลูกศิษย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เดียวกันแล้ว ได้มาร่วม เป็นส่วนหนึ่งของการก่อสร้างมหาธาตุเจดีย์ ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ด้วยกันนะครับแบ่งๆกันไป เอาสี่เก้าอยู่ไหนมา สี่ศูนย์อ่าสามเก้าสี่ศูนย์เทียบอีกหกสามขยับคนแรก สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามของเราเท่าไหร่ครับ ฮะ เก้าแปด ห้าแปด สี่สองสี่สามดูกันครับขยับ สี่สองสี่สาม สี่แปดอันนี้สี่เจ็ดเออถูกไหม จัดกันเองครับจัดกันเองดูกันเองนะครับจะได้สะดวกกว่าสี่แปดสี่เก้า ห้าศูนย์ห้าศูนย์ตรงนี้นะครับ สีเหลือง ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้ามาต่อครับ ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์ สีเหลืองครับสีเหลือง ช่องนี้ เว้นไว้สำหรับผู้ที่จะถวายสิ่งของจตุปัจจัยเครื่องไทยธรรม ไม่เจิมไม่จานอันนี้ถวายตรงนี้เลยนะครับ วัดจะมีใน เฟซบุ๊ก วัดบุรพาโคกเกลือวัดบ้านโคกเกลือจะมีในนั้นนะครับเข้าไปดูได้ ขยับไปด้านซ้ายนะครับของด้านซ้ายขยับไปด้านซ้ายขยับไปอีกครับ อย่าลืมนะครับดูสิ่งของตัวเองก่อนกลับบ้านมีครบหรือเปล่า มีสิ่งใดสลับ
เราขอความกรุณาเริ่มเป็นแถวนะครับตามบัตรคิวทางด้านหน้าให้ขยับไป รับจากกรรมการด้านข้างนะครับ ตอนนี้กรรมการเรา จะไป ไม่ค่อยเยอะนะครับยังไงก็ดูดูดูช่วยกัน มามาด้วยจิตอาสาทั้งนั้นนะครับ ผมก็เพิ่งออกจากที่ประชุมมา ก็ยังไม่รู้ว่าถึง จับสีอะไรเลย จับสีเหลืองอยู่นะครับ สีเหลืองพยายามดูด้านข้างว่า เราเลขที่เท่าไหร่ ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ พยายาม เหลืองก็เป็นสีเขียวด้วย เอาฟ้าฟ้าฟ้าเขียว เหลืองถึงถึงเลขที่เท่าไหร่ลงไป เอาเอาหลวงปู่ขอให้ให้เงินเต็มกระเป๋าร่ำรวยทุกคนนะครับ อ่าถ้าไม่เราถ้าอยากจะถ่ายภาพไปทางนี้นะครับ อย่าถ่ายภาพมาทางนี้นะครับ ถ่ายถ่ายภาพมาฝั่ง นะครับญาติธรรมที่เสื้อขาวๆนะครับจะได้ชัด ถ้าจะรับสิ่งของให้ไปทางโน้นนะครับ ให้ดูสิ่งของ ของตนเองนะครับญาติธรรมครับ ให้จำสิ่งของตนเอง นะครับ ไปรอฝั่งโน้นนะครับรอฝั่งโน้นนะครับ มีลูกมีหลานก็ดูกันนะครับ ถ้าจะถ่ายภาพ